สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอัน แม่แพ้วเนาะพี่น้องด่วนแพรวพราวโพสต์เศร้าเมลี่เสียชีวิตแล้ว พี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเนาะก็คือว่าล่าสุดอัน แม่แพ้วเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะเมลี่เสียชีวิตแล้ว โอ้ยพี่น้องจ๋าก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมลี่แล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อยายนิวขอแสดงความเสียใจนำเด้อจ้า แม่แพ้วเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องมึงคือที่แม่เมยเมเอ้ยกูเหลือใจเด้โอ้ยกูบ่เชื่อหลับตาลงเห็นแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของมึง ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อเมเอ้ยบ่มีคำสิเว้า กูฮักมึงเด้อ วงเล็บเธอคือบุคคลสำคัญที่สร้างผลงานให้กับวงแพรวพราวแสงทอง เธอคือดาวประดับวงการอีกหนึ่งคน ที่มีความสามารถและสร้างความสุขให้ ผู้คนมากมาย เธอจะอยู่ในใจของฉันตลอดไป โอ้ยเนาะพี่น้องจ้าแม่แพรวขอเป็นเจ้าภาพในงานทั้งหมดของ น้องเมลี่ วงเล็บเพราะเธอคือคนในครอบครัวของฉันหลับให้สบายนะเมลี่เนาะโอ้ยติดตามข่าวตลอดพี่น้องจ้า เหลือโตนเมลี่เด้ยานิ้วตื่นขึ้นก็ให้น้ำพี่น้องเหลือโตน หัวตันซ้อมอยู่ดีแล้วก็คอยติดตามข่าวแม่ยุ้ยเพิ่นก็อัปเดตข่าวอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเฮาก็ติดตาม ก็หวังว่าให้เมลี่ได้พาได้หายวันหายคืนกลับมา ซ้อมทันเปิดวงเนาะพี่น้องจังไดตื่นขึ้นมามื้อนี้จังไดก็ว่า ตายแล้วโอ้ยเนื้อนิ้วก็ให้น้ำเดียโตนพี่น้องเดียโตนเมลี่หลายพี่น้องจ้ะ ยายนิ้วก็สิเว้าวกไปวนมาในเด้อคลิปนี้พี่น้องเดียโตนเมลี่ แบบว่า หัวตอนเข้าโรงพยาบาลเมื่อวานมื้อก่อนเนาะซ้อมอยู่ดีๆแล้วก็ว่าซ้อมเต้นแม่เข้าใจอันแดนเซอร์อยู่ซั่นว่า แล้วก็ซ้อมเต้นแล้วก็จังใดเขาว่าแลงมาอั่นเอากันไปส่งโรงพยาบาลแม่พี่น้องก็ว่า เป็นนั่นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็จังใดก็มาว่าตายย้อนไตวายเนาะพี่น้องจังใดก็เสียใจนำเด้อเมลี่แล้วก็ครอบครัวสุผู้สุคนเนาะเป็นหัวหน้าครอบครัวโอ้ยพี่น้องจ้ะ บ่มีคำสิเว้าเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องผู้ใดก็ คือเมลี่นี่เป็นตัวเด่นเลยเด้พี่น้องผู้ใดเขาก็ฮักเด้เพราะว่าเมลี่เว้าหยังขึ้นนี่คนได้หัวเบิดเลยพี่น้องเว้าหยังก็ คนก็ได้หัวให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดได้คือพร้อมเด้พี่น้องแล้วก็บ่เครียดเป็นเป็น ตลกที่น่าฮักอีหลีพี่น้องจ๋าเบิ่งว่าได้ก็หัวเห็นนี่เห็นนั่นย่างออกมาซื่อๆก็หัวแล้วอั่น เมลี่เนี่ยยายนิวละมักคักพี่น้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ลุ้นเอาใจช่วยทุกวันแต่ก็ไม่สามารถฟื้นกลับมาขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อหลับให้สบายเด้อแมนยูเมลี่ขอให้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อ ขอแสดงความเสียใจนะคะแม่แพรวเมลี่เขาไปสบายแล้วค่ะแม่นนอกจากบ่เจ็บบ่ ปวดแล้วเด้อเมลี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อยายนิวก็ขอโทษขออภัยเด้ออ่านกลับไปกลับมาเด้อพี่น้องโอ้ยเสียใจนำเด้อขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อเมลี่ เสียใจด้วยนะคะ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี มีความสุขอยู่บนสวรรค์เร็วจัง ถึงคราวก็ต้องไปเนาะแม่นอีหลีแหละพี่น้องจ้าไปเร็วคัก ถึงคราวก็ต้องไปคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง แต่ก็คิดฮอดแหน่เสียงหัวเราะของเมรี่ เสียงยิ้มเสียงหัวเราะเสียงเว้าโอ้ยอยู่ในหัวแม่พี่น้องใจฮักเมรี่แม่พี่น้องเหลือตน ให้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อพี่น้องอันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าบ่แล้วก็สิให้นำเมรี่เหลือตนพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย